ทำงานทำครับทำงานเล่น
แล้วก็ทำงานเล่นทำงานเล่น เออ
เหมือนเป็นการฝึกมือไปด้วยฮะ
อืม
น้องๆพวกนี้เขาจะ มีความกระหายที่จะฝึกฝนให้มัน
อืม ครับ
พัฒนาไปเรื่อย
และ การทำงาน เหมือนกับว่า พนัสต้องใส่ใจในทุกรายละเอียดเป็นคนจบงานทุกอย่างเอง
ๆคือ
อืม
จะเป็นคน คอยดูว่าเอาอย่าง
อ่า อ่า
จบอย่างส่วนใหญ่ก็จะปล่อยให้เด็กเขาทำไปแต่ว่าเราจะไกด์เพราะเราต้องไปคุยกับลูกค้ามาว่า
ให้เด็กเขาทำไป อ่า อ่า เราเป็นคน present ลูกค้า
ครับ
เป็นคนส่งงานตอนจบ
ครับครับ
นะครับเอาละเมื่อกี้เห็นภาพ exterior ไปมากพอสมควรนะครับทีนี้มาดูภาพที่เป็นงาน interior
ครับ
คุณบริษัทก็ทำได้
ครับ
นะครับพาไปชมกันนะครับ อันนี้เป็นโครงการบัวสะอาดนี่อยู่แถว
อยู่ตรง
บางลำพูไหม
ใช่ใช่ครับ
บางลำพูนะฮะ
ใช่ครับ
สวยเลยนะฮะ
เราออกแบบเองด้วยฮะ
ออกแบบเองด้วย
ครับเราทำทีดีครับ
นะครับ interior นี่รายละเอียดจะมากหน่อยนะจะต้องเน้นถึงรายละเอียดของวัสดุเป็นสำคัญเหมือนกันนะครับอย่างฝ้าเพดานเป็นไม้
ใช่ครับ ครับ
พื้นเป็นกระเบื้อง
ครับ
ดินเผานะฮะตัวเคาน์เตอร์นะฮะซึ่งอาบด้วยแสงเงานะครับ แล้วก็มี ดวงโคม
ครับ
แล้วก็ชุด
คือภาพหนึ่งภาพเนี่ยมันต้องเล่าเรื่องให้ครบ
มันต้องเล่าหมดเลยนะ
ครับให้ครบ
ฮะ
ฮะ
อย่างผู้หญิงข้างๆนี่เอาของจริงเลยไหม
ก็เป็นรูปถ่าย
มาใส่เป็นรูปถ่าย
<laughs> ครับ
สามารถ มาวางได้เป็น foreground background นะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นเหมือนในโรงแรมใช่ไหมฮะ
ฮะ
คุณนัท
ครับ
สวยมากเลยนะสีม่วง
ฮะ
อมฟ้านะครับ นี่น่าจะเป็นห้องน้ำ
ฮะห้องน้ำของโรงแรมฮะ
ในโรงแรมนะครับ
ครับ
ซึ่งภาพนี้จะเก๋ นิดหนึ่ง คือถ่ายเท่าที่ผมมองนะฮะถ่ายภาพในห้องน้ำแต่ว่าเห็นห้องนอน
ฮะ
นี่คุณนี่เด็ดมากเลยนะ
ครับ
ภาพนี้นะฮะ คือไม่ต้องเอาห้องนอนเด่นแหละ
ฮะ
ในห้องน้ำคุณเนี่ย แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นเงาที่สะท้อนจากกระจกหรือว่าเป็นกระจกและทะลุไปเป็นห้องนอน
เป็นเงาที่สะท้อนจากกระจก
เป็นเงาที่สะท้อนจากกระจก
ครับ
อีกทีนะฮะภาพนี้มันบอกเล่าหมดเลยเพราะว่าห้องน้ำเราก็เป็นห้องที่คนใช้ประจำแล้วก็ชื่นชอบนะฮะ นี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่วัสดุโดดเด่นมากเลย
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นภาพ interior เนี่ยจะทางออฟฟิศเราออกแบบเอง
ครับ
นะทำรับออกแบบเองแล้วก็ทำ 3D ไปด้วย
ทำทีดีด้วยออกแบบด้วย
ครับครับ
ฉะนั้นคุณต้องมีตัวอย่างวัสดุเยอะสิอยู่ในนี้นะฮะ
ครับมี ครับ
และอยู่ในเครื่องด้วยนะตัววัสดุสมมติว่าเป็นหินอ่อน
ครับ ฮะ
เป็นโต๊ะเก้าอี้อะไรพวกนี้นะครับ
บางครั้งเราก็ไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปมาเลย
คือคนที่ทำ 3D เนี่ย นอกจากใช้โปรแกรมพวกนี้แล้วต้องถ่ายรูปเป็นด้วยคือเล่นกล้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะมีประโยชน์มีส่วนช่วย
ต้องขยันไปดู ใช้พวก สมาร์ทโฟนอย่างนี้ถ่าย
เอ่อ
ก็ได้ไหมฮะ
ได้ครับได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันนะฮะ เพราะเดี๋ยวนี้มันไวมากนะครับ
ครับ
นี่ก็เป็นห้องนอนที่ ใสๆนะฮะ
ฮะ
นี่พื้นไม้เลยนะครับ
ครับ
พื้นไม้เป็นห้อง คล้ายๆในคอนโด
ฮะ
นะห้องนั่งเล่นมุมนั่งเล่น มุมทานอาหาร เป็นคอนโด Double Space นะฮะ
ฮะ
มี2ชั้น
ก็ดีไซน์กันเอง
ก็เท่ๆดี
ครับ ครับ
นะฮะ อันนี้เป็นคล้ายๆ
ร้านอาหาร
ร้านอาหาร
ครับแล้วก็
อยู่ริมทะเล
ฮะ
นะฮะในชั้นที่สูงขึ้นมาหน่อย
ครับ
นะครับ ในภาพพระอาทิตย์ตก
ฮะ
อันนี้คุณน่าจะทำ เชื่อมโยงกับงาน exterior
ครับใช่ครับครับ
ที่เป็นภาพ ส่วนมากคือจะมี exterior ด้วยและ interior ประกอบกันไปนะฮะ
ครับ ครับ ในงานงานหนึ่งมันก็ต้องทำทั้งหมดนะครับ คือเราก็ทำครบวงจร
ครบวงจรเลย
พูดง่ายๆก็คือทั้งออกแบบ
ภายนอกแล้วก็ภายใน
ภายนอก ภายในแล้วก็ทำคอมพิวเตอร์กราฟิก
ด้วย
นำเสนอครับ
คืองานหลักๆของ QVO นะคือ3ตัวนี้นะฮะแต่ผมว่าตอนนี้ที่เห็นภาพทั้งหลายแหล่เนี่ย
ครับ ครับ
งานคอมพิวเตอร์กราฟิกของคุณนี่เด่นมาก
ครับ
นะฮะรู้สึกว่าจะหลุดออกมาเลยแล้วก็แตกต่างจาก ทั่วๆไปนะฮะที่มีอยู่ในท้องตลาด
อืม
เพราะอันนี้งานขายอินเตอร์ด้วย
ครับ
นะครับ มีประเทศที่นอกๆออกไปไหมฮะที่ใช้งานของเรา
ก็มี
ที่มาเห็นงาน
สิงคโปร์
สิงคโปร์นี่ก็ใช้
สวิตเซอร์แลนด์
ออกสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับ
ฮะก็มี
ก็เรียกใช้งานนะครับ
ครับ
สวยมากเลยนะครับ และอย่างน้องในทีมงานแต่ละคนเนี่ย มีความถนัดเฉพาะ ที่เก่ง ที่เก่งๆเนี่ยหลากหลายไหมหรือว่า
คือแต่ละคนเขาจะมีบุคลิกเฉพาะตัว
บุคลิกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ฮะเหมือนศิลปินแต่ละคนก็จะมีความถนัดต่างๆกัน
เป็นศิลปิน เล่าเรื่องได้ต่างกัน
ครับ คนหนึ่งอาจจะเก่งเก่งด้านจัดแสงคนหนึ่งอาจจะเก่งเก่งด้านโมเดล
ครับ
คนหนึ่งอาจจะเก่ง ด้านวัสดุเลื่อนอะไรพวกเนี้ย
ด้านวัสดุพวก prop เพลิบทั้งหลาย
ครับ แต่พอรวมกันเป็นทีมแล้วทำงานร่วมกันมันก็
และอย่างนี้สมมติว่า
ช่วยส่งเสริมกัน
เราทำรูปร่างเสร็จแล้ว เอาให้คนเก่งจัดแสงไปจัดได้ไหม
ก็ได้
ก็ได้เหมือนกัน
ก็คือจริงๆเนี่ยสมมุติว่า
หรือทำเป็นทีมเลย
ถ้าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ยเราก็จะแบ่งหน้าที่กัน
ครับ ครับ
คนหนึงไปทำโมเดล ทำอีกคนหนึงไปทำ environment context รอบๆ
รอบๆ
คนหนึ่ง ขึ้นโมเดลอาคาร
เออ
เคลียร์โมเดลหรืออะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
คนหนึ่งอาจจะจัดแสง
เออ
แล้วก็มารวมกัน
แล้วมารวมเป็นผลงานสุดท้าย
ครับแล้วคนสุดท้ายก็ Photoshop
มา mix เลย
มา mix
มา mix กัน
ครับ
อย่างนี้ก็
ทำเป็นทีม
คือได้ genius ของแต่ละงานเนี่ยมารวมกันนะครับ
แต่จริงๆแล้วแต่ละคนนี้เขาสามารถจบงานได้หมด
จบงานได้ทั้งหมดเองก็ได้นะฮะ
ครับ ฮะ
แต่งานที่ต้องการเน้นมากๆนะฮะ
ครับ
อันนี้ให้ดูท่านผู้ชมคงดูเพลินนะฮะ ดูภาพนี่จะเพลินมากเลยกับผลงาน ของทาง QVO DCG นะครับ ดูกันนะฮะทั้งงาน interior exterior นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยากให้นัดประชาสัมพันธ์บริษัทสักนิดหนึ่ง
ครับ
สำหรับ ใครที่อยากจะมาว่าจ้างคุณทำงาน
ครับ
ครับ
ก็ ถ้าดูรายละเอียดพวกนี้รูปพวกนี้เนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้
ครับ ครับ ครับ
ครับเว็บไซต์ qbodcg.co.th ก็มีพวกผลงานพวกนี้
ให้ดู
ให้ดู
ตอนนี้เว็บไซต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ .co.th
www.qbodcg.co.th นะครับ
ครับ
ครับเข้าไปชื่นชมแล้วก็ติดตามผลงานของทาง
ครับ
QBO DCG ได้นะครับ
ครับ
วันนี้เนื่องจากเวลาของเรากระชั้นแล้วนะ เราถ่ายทอดสดนะครับคงต้องขอขอบคุณคุณพนัสเดชกุญชรแต่เพียงเท่านี้ครับกราบขอบคุณนะครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ
และโอกาสหน้าเดี๋ยวจะเรียนเชิญมาถึงวิธีการทำงาน
ได้ครับ
ขั้นตอนต่างๆนะครับ
ยินดีครับ
ครับหมดเวลาลงแล้วนะครับคงจะต้องพบกับรายการสนทนาสถาปัตย์ของเราในคราวต่อไปนะครับวันนี้ขอขอบคุณนะครับทางฮาวายเฟอร์นิเจอร์นะครับที่มอบชุดเฟอร์นิเจอร์สวยๆมาให้เราได้นั่งทำรายการกันนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมรายการครับ รายการของเรามีเป็นประจำทุกวันจันทร์อย่างนี้ครับ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มวันนี้หมดเวลาแล้วลาทุกท่านไปก่อนเพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ